สายบางสะพานน้อยเพชรเกษมนะครับ เลยทางรถไฟนิดหนึ่งนะครับ บางสะพานน้อย ไปถนนเพชรเกษมนะฮะก็ นี่ดูเมนูของเขานะครับ เป็นร้านสเต็กนะฮะคุณผู้ชมดู ราคาแล้วจะตกใจครับ ไม่น่าเชื่อว่าสเต็กราคานี้เขาทำได้ยังไง แล้วก็ เขาจะได้กำไรหรือเปล่าคุณนี่ยังงงคุณนี่โจยังงงอยู่นะครับว่าเอ๊ะมันขายแล้วมันได้กำไรหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวให้ดูนะว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเมนูน้ำเหนือรสน้ำเหนือสเต็ก
พี่คะของหนูก็เป็นสเต็กหมูนะคะ
ที่นี่คือสเต็กนะด้านบนนี่นะชื่อร้านน้ำเหนือสเต็กนะฮะ
มีเฟรนช์ฟรายด้วยนะคะ
ด้านนี้จะเป็นสเต็กหมูนะครับ49 บาทคุณผู้ชมครับ49 บาทโอ้โหเหลือเชื่อครับ49 บาทนี่มีเนื้อสเต็กหมูนะแล้วไก่นี่ราคาเดียวกัน49 บาท แล้วในจานนะเขาจะ มีสลัดผักใส่ข้างจานแล้วก็มีเฟรนช์ฟรายทอดด้วยครับโอ้โหไม่น่าเชื่อ นี่จะเป็นที่คุณนิโจที่บ้านขายไม่ได้ครับราคานี้นะฮะ แล้วก็มีสเต็กเนื้อ79 บาท โอ้โหเป็นไปได้ไงครับเนื้อครับเนื้อสันจากแอฟริกาจากอเมริกา หรือว่าจากนิวซีแลนด์ไม่ทราบครับ79 บาท โอ้โห เมื่อวานชิมแล้วครับเนื้อนุ่มมาก เดี๋ยวสักครู่อดใจรอครับเดี๋ยวจะได้ให้ชมหน้าตาว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปยาวไปเลยนะครับ แล้วก็ สุริโจชอบในการจัดจานของเขานะครับ จะสวยงามมากนะฮะเมื่อวานนี้ถ่ายลงเฟซบุ๊กไปแล้วเขาจะมีเนื้อสเต็กชิ้นหนึ่งนะ แล้วก็มีสลัดผัก แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายวางอยู่ในจานเดียวกันหน้าตาน่าทานมากนะครับ แล้วก็เมนูแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือ เขาเรียกว่า สลัดนี่ครับสลัดผักครับสลัดผักไม่ทราบกล้องมองเห็นหรือเปล่าครับ สลัดผัก สลัดผักมีอะไรใส่อะไรบ้างครับ ใส่ไข่นะสลัดทูน่าสลัดไก่ทอดนะ อันนี้จะเป็นแนวสลัดนะครับ คนที่ชอบทานพวก ผักมังสวิรัติอะไรก็ทานได้นะเราไม่ต้องเอาเนื้อก็ได้นะครับเอาสลัดผักล้วนๆเลยก็ได้นะครับ อันนี้คุณโจสั่งเป็นสลัดทูน่าไปนะครับ เพื่อกินกับสเต็กเนื้อนะฮะ ดูนะครับ ราคานะครับ ดูราคาครับ29 บาทเฮ้ยเหลือเชื่อครับ29 บาท เดี๋ยวก็ดูนะครับว่าพอเช็คบิลแล้วจะราคานี้จริงหรือเปล่านะครับ29 บาท โอ้โหเหลือเชื่อครับ แล้วก็มีไข่กระทะ20 บาท โอ้ไม่พลาดเลยคุณผู้ชมมีเงินแค่100 กว่าบาท200มานั่งกินร้านสเต็กสบายๆเลยนะครับ ที่นี่ครับบางสะพานน้อยครับเหลือเชื่อครับ แบบนี้ก็มีด้วยในโลกนะครับ โอ้โหนี่ครับเขาเรียกว่าร้าน ประหยัดนะฮะร้านราคาประหยัดแล้วก็อร่อยนะครับ สุดยอดเลยนะครับ เมนูอื่นๆเขามีครับเป็นด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับแต่กล้องน่าจะมองเห็นนะนี่ครับ
สุวิชา วชิรสุคนยกเลิกบัตรแต่อย่างใดครับ
นี่นะครับ สปาเกตตี้ซอสขี้เมา หมูไก่29 บาทนะครับ โอ้โหสปาเกตตี้ซอสขี้เมาทูน่าไส้กรอกแฮม39 บาท มักกะโรนีซอสพวกนี้ครับ39 บาทยากิโซบะหมูไก่29 บาทข้าวผัดกะเพรา30 บาทครับข้าวผัดอเมริกัน39 บาทโอ้โห ดูสีสันหน้าตาของผัดอเมริกันนะฮะ39 บาทครับ แนะนำเลยครับแนะนำเลยร้านนี้นะครับ โอ้โห ถ้าไปกินร้านที่อื่นนะฮะร้านอื่นนะครับสเต็กที่ว่า ดีๆแพงๆนะครับจานนึงก็400-500นะฮะ หรืออย่างถูกก็อย่างทีโบนก็ประมาณ300 กว่าบาทนะครับ แต่นี่ก็เป็นเนื้อที่เขาหมักแล้วก็นุ่ม หมูก็นุ่ม เนื้อก็นุ่มไม่ทราบหมักแบบไหนนะผมก็จะถามสูตรเขาอยู่นะก็เดี๋ยวก็ถามสูตรเขาแล้วกันว่าเขาใช้อะไรหมักนะฮะ
มัน
อาจจะเป็นความลับของเขาหรือเปล่านะครับ สเต็กปลาแซลมอนครับประทานโทษฮะ79 บาทถึง99 บาทนะครับปลาแซลมอนนะฮะ แบบนี้ครับสเต็กปลาแซลมอนนะฮะ ก็นี่ครับ เป็นร้านที่ไม่ใหญ่นะครับเป็นห้องแถวห้องเดียวนะฮะนี่ครับเขาจะจัดร้านด้วย สไตล์แบบนี้ครับก็มี Wi-Fi ฟรีให้ใช้ด้านนี้ฮะฟรี Wi-Fi นะครับ มี Wi-Fi แล้วร้านนี้นะครับมีทีวีดู แล้วก็จะมีรูปภาพของอาหารของที่ร้านเขาครับสปาเกตตี้ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็น เขาเรียกอะไรนะ pork chop หรือเปล่านะครับมีเฟรนช์ฟรายด้วยนะ นี่สีสันของอาหารนะฮะ นี่ครับชื่อร้านนะให้ดูครับ สเต็กน้ำเหนือ สูตรเด็ดนะที่นี่ครับ ก็เขาบอกว่าเปิดมานานแล้วไม่น่าเชื่อคุณโจอยู่ที่นี่ก็นานแล้วนะไม่เห็นร้านไม่รู้หลบมุมอยู่ท่าไหนคุณโจมองไม่เห็นเมื่อวานไปนั่งทานร้านก๋วยเตี๋ยวร้านตรงข้ามนะมองเห็นเอ๊ะร้านนี้ก็มีอาหารด้วยเหรอที่แรกก็นึกว่าเป็นห้องแถวธรรมดาที่เขาอยู่อาศัยกันนะครับ แต่เมื่อวานช่วงเย็นมาฝนตกก็เลยหลบกินก๋วยเตี๋ยวร้านตรงข้ามนู้นนะครับ ก็มองเห็นคนมาทานก็เลยเอ้ย โอ้นี่มันมีร้านอาหารด้วยเหรอก็เลยวันนี้ก็เลยก็เมื่อวานนะครับก็เลยข้ามฝั่งมาแล้วก็มาทานแล้วก็ปรากฏว่าอร่อยครับแล้วก็ถูกด้วย สเต็กเนื้อ กับสเต็กหมูเมื่อวานนี้ผมจ่ายไป128 บาท ไม่น่าเชื่อ2จานใหญ่ๆ100 กว่าบาท นะครับแล้วก็น้ำแข็งเปล่า ไปนะครับ อร่อยมากนะครับ ไม่แน่ใจว่า จะทำออกมาทันหรือเปล่านะฮะพอดีไม่อยากจะตัดคลิปไปนะครับเพราะว่าอยากเป็นคลิปต่อเนื่องนะฮะ ของคุณเล็กสั่งอะไรไปครับคุณจันทิมาครับ
สเต็กหมูค่ะ
สเต็กหมู อ๋อนี่ครับคุณเล็กครับเขามาด้วยนะฮะก็พอดีจะให้อยู่บ้านเขาก็ร้องตามมานะครับเพราะว่า ก็อยากจะมากินด้วยนะฮะบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวอาไปถ่าย YouTube อะไรเงี้ยครับเขาบอกไม่จะถ่ายด้วยอยากจะถ่ายด้วยเนี่ยดูเดี๋ยวพากล้องมาด้วยกล้องนึงดูของเขานะครับ อย่าลืมกดติดตามเขาด้วยนะครับนี่ครับคุณเล็กนะจันทิมานะครับเขาหัดทำ YouTube นะฮะ ก็พวกเราก็เพิ่งทำกันนะครับประมาณปีกว่าๆนะครับก็ผมไม่ถึงปีด้วยซ้ำไปนะฮะ ก็มีเพื่อนๆกดติดตาม 3,000 กว่าจะเข้า 4,000 แล้วนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่มีน้ำใจนะครับกดติดตามซุนิโจ Travel Channel ครับก็ยังไงก็สัญญาว่าจะนำเสนอคลิป YouTube ดีๆ แล้วก็ แหล่งท่องเที่ยวดีๆอาหารการกินที่ซุนิโจไปทุกหนทุกแห่งจะนำเสนอแล้วก็ถ่ายทอดมาให้ ชม นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้รอก่อนนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะขออนุญาตไปดูเขาจะให้ทำหรือเปล่า
ค่ะ
แป๊บนึง
อะไรนะคะ ใส่ยากอะใส่ไม่เข้า มันเหมือนกับว่าไซส์เล็กไปหรือเปล่าไม่รู้ซื้อมาก็เลยไม่ได้ใส่เลยอะ ใช่ใช่
เดี๋ยวดูตอนเสร็จแล้วกันนะ
ยังค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เมื่อกี้เดินไปหลังร้านนะฮะไปคุยกับพี่เขาหน่อยนึงว่าเดี๋ยวเรา
อืมยังใช้อยู่ค่ะ
ไปขอ ถ่ายทำด้านหลังครัวได้ไหมพี่ก็บอกว่า ไม่สะดวกดีกว่าเพราะว่ามันรกๆหน่อยหลัง
มันคับเกินค่ะ
เขาก็ยุ่งอะไรเงี้ยนะฮะ ก็จะถ่ายตอนที่เสร็จแล้วกันนะครับนี่ครับร้าน
อ๋อเราบอกไซส์เองค่ะเราเลือกเอง
แบบนี้
ค่ะ
ยอด ก็ช่วงนี้ซุนิโจใช้กล้องGoPro 4
อืม
GoPro 4 Session นะครับ
ยังค่ะ
GoPro 4 Session ก็ไม่แน่ใจว่าภาพจะออกมาชัดหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
แต่เมื่อวานลองไป2-3คลิปแล้วก็รู้สึกว่าภาพจะชัดนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับเดี๋ยวตัดคลิปก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไป ดูตอนที่อาหารออกนะครับช่วงนี้ก็แนะนำอาหารที่นี่ก่อนนะครับ
ได้ได้ แต่ว่ากล่องอะไรมันไม่มีแล้วอะ
ขอบคุณครับที่ติดตามชมว่าซุนิโจ Travel Channel ครับ
ใช่ ค่ะ โอเค ค่ะ อืมไม่แน่ว่าเป็นตัวไหนอะ อืม ใช่ อือฮึ ค่ะ ค่ะ อืม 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 ก็ตอนนี้ยังก่อนนะคะยังไปก่อน ค่ะ โอเคได้ ค่ะ สวัสดีค่ะ
อะไรเขาว่าไง
จมูกเหมือน
อ้าวมาแหละ พอตอนนั้นน้ำแห้งอันนี้มันน้ำท่วมละเลย อะไรวะ บาดแหลหลัง แล้วก็บ่อน้ำแห้งก็พอ อายุมากก็เป็นอย่างนี้นะคนเรา มาแล้วเห็นไหมครับ อ๋อนั่งถ่ายอยู่อะ ไม่ถ่ายอยู่
ไม่ได้ถ่าย
ก็เห็นกดอยู่
ไม่ได้ถ่าย
อ๋อมาแล้วครับโอ้นี่ครับหน้าตาของสเต็กเอ๊ะเมื่อวานชิ้นใหญ่ตรงนี้นะครับพี่ ครับนี่ครับเจ้าของร้านอารมณ์ดีนะฮะพี่อ้วนนะ โอ้นี่ครับมาแล้วครับคุณวิโจทวี Channel นะครับที่นี่ร้าน
ฟ้าเขาจบก็ดีนี่ก็ตั้ง
สเต็กน้ำเหนือนะครับสเต็กน้ำเหนือนะฮะก็นี่ครับดูหน้าตาของอาหารนะฮะออกมาแล้วครับนี่เลยนะครับสเต็ก79 บาทโอ้ชิ้นเบ้อเลยครับจานใหญ่ด้วยนะครับ นี่เลยครับ สีสันน่ารับประทานมาก
นี่ค่ะมาแล้วนะคะสเต็กที่จันทิมาสั่งนะคะเป็นสเต็กหมูนะคะอันนี้ราคา49 บาทค่ะเห็นไหมมีเฟรนช์ฟรายนิดนึง
แล้วก็จะมีสลัด นะครับ สลัด ใส่มาใน จานนี้เลยนะก็มีเฟรนช์ฟรายด้วยนะครับ
แล้วก็มีสลัดนะคะอ๋อน่าทานค่ะ
เดี๋ยวชิมเฟรนช์ฟรายให้ดูว่าอร่อยไหมเนี่ยน่าจะมีอะไรจิ้มๆหน่อย
นะคะพี่เขาเป็นคนทานเองทำเองนะคะอ๋ออันนี้เป็นสลัดใช่ไหม
สลัดทูน่าอันนี้เอาน้ำให้พี่เขาเผื่อน้ำสลัดเขาหวาน
สลัด อ๋อสลัดทูน่า
อ๋อ นี่ครับพี่เขาเจ้าของร้านนะฮะ นี่สลัดทูน่ามาแล้วครับ ไม่น่าเชื่อนะครับเดี๋ยวนะดูราคาหน่อยสลัดทูน่า
ไหนขอดูเมนู
สลัดทูน่าราคาเท่าไหร่นะพี่
29จ้ะ
29 บาทโอ้โหเหลือเชื่อครับ
29
29 บาท
จ้ะ
โอ้โหไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ชมครับ29 บาทนะฮะจานเบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะฮะไม่ทราบว่าพี่เขาได้กำไรตรงไหนไม่ทราบนะครับแต่ว่าโอ้โหดูนะครับหน้าตาสีสันน่ารับประทานมาก
อืม
อ๋อร้านนี้เปิดมานานยังครับพี่คุณ
อืม
2 ปีแล้ว
พี่ชื่ออะไรนะ
อ๋อ
ชื่อติ๋ว
คุณติ๋วอ๋อคุณติ๋วบอกว่าร้านเปิดมา 2 ปีแล้ว
อ๋อเปิดมา 2 ปีแล้วนะคะ
จะ2 ปีแล้ว
2 ปีแล้วก็ขายทั้งวันจะเปิดกี่โมงถึงกี่โมงครับ
10 โมงถึง2 ทุ่ม
10 โมงถึง2 ทุ่ม
10 โมงถึง 2ทุ่ม
อ๋อแล้วช่วงที่ว่าลูกค้าเข้าเยอะๆช่วงไหนครับ
ช่วงเย็น
ช่วงเย็นนะคนเลิกงานอะไรพวกนี้นะ
ประมาณ4 โมง ยาวไปเลยถึง
4 โมงเป็นต้นไป
ช่วงเที่ยงอะคะช่วงเที่ยงมี
ช่วงเที่ยงไม่ค่อยมี
อ๋อไม่ค่อยมีพวกข้าราชการแถวนี้น่าจะมาทานกันเยอะ
ผมบางคนไม่ค่อยรู้นะอย่างผมอยู่นี่มาตลอดนะผมไม่รู้มีร้านอาหารที่นี่
อ่าอยู่นี่มานานเนี่ยยังไม่รู้เลยนะเนี่ย
ก็มีตอนเที่ยงก็มีกินข้าวบ้างอะไรเงี้ยปรับปลายพวกพยาบาลพวกมันก็มาตอนประมาณบ่ายๆตอนเที่ยง
อ๋อ ค่ะ
ผมว่าถ้าเกิดเขารู้เขาจะบอกต่อกันนะมันจะเป็นการบอกต่อ
จ้ะส่วนมากก็คนกันเอง
คนกันเองบอกต่ออะไรเงี้ยแล้วอย่างผมมาทานนี่เดี๋ยวผมก็บอกต่อเดี๋ยวไปบอกต่อคุณผู้ชมที่ชม
ที่จะรู้
YouTube ดูด้วยนะว่าเดี๋ยวที่นี่ร้านมีร้านชื่อร้านสเต็กน้ำเหนือนะเปิดมาแล้ว2 ปีครับคุณผู้ชมครับสุดยอดเลย
พี่คะอันนี้เดี๋ยวเล็กสั่งสปาเกตตี้ขี้เมาอะค่ะอีกที่หนึ่ง
โอ
ที่เมาห้มูนะ
ขี้เมาหมูค่ะ
นะครับเดี๋ยวเราตั้ง
จ้ะ
โอเค
กล้องชิมแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ อ่ะโอเค
ราคาเขาไม่แพงจริงๆนะคะสปาเกตตี้ขี้เมา หมูนะคะราคา39 บาทนะคะอันนี้สลัดทูน่าค่ะ29 บาท
เหลือเชื่อ 29 บาทนี่ครับ29 บาท
โอ้โหจริงๆเลย
มีอันนี้ให้ด้วยนะมีมะนาวบีบมะนาว
นะคะ โอเคเดี๋ยว จันทิมาชิมนะคะว่าจะอร่อยไหมเดี๋ยวชิมให้ดูนะคะ
ชิมหน่อยเป็นไง แล้วก็มีน้ำสลัดแบบนี้นะฮะน้ำสลัดนี่ราดที่หลังได้นะอย่าบังกล้องกันนะ โอ้โหนี่ครับ สีสันน่าทานไหมฮะ นี่ไม่แน่ใจเขาราดหรือเปล่าเดี๋ยวลองราดหน่อยนึงนะอ่ะ เป็นน้ำสลัดนะครับ
หมูเขาก็นิ่มนะคะ
ดูก่อน
อร่อยค่ะนะคะหมูเขานิ่มเขาหมักยังไงเดี๋ยวจะต้องแอบขอสูตรไปบ้างแล้วค่ะ
ชิมนะครับเดี๋ยวชิมสลัดทูน่าก่อนแล้วกัน
อร่อยค่ะ พี่ติ๋วนะพี่ติ๋วเป็นเจ้าของร้าน
คำใหญ่ๆเลยคำใหญ่ๆเดี๋ยวมิสเตอร์ฮอตเซียมานะ
แล้วก็เป็นกุ๊กเองด้วยค่ะ
เดี๋ยวมิสเตอร์พามากินร้านนี้
อืม
คำใหญ่เลยครับ
อร่อยค่ะ อืมอร่อยใช้ได้เลยค่ะ
อืม
ซอส อันนี้ซอสนะคะ
ทานกับสเต็กสุดยอด นี่สเต็กเนื้อ
อืม นิ่มไหม นิ่มไหมอันนี้หมูเขานิ่มมากเลย ก็ทำจานเล็กๆอะค่ะก็คือว่า ราคาไม่แพงจานเล็กๆก็ไม่พอก็สั่งเพิ่มได้ค่ะ
วานคุณเจียวกิน2
อืม
จาน อร่อยมาก
น้ำสลัดหวาน
สำหรับคนที่รักสุขภาพนะฮะมาทานร้านนี้ได้นะครับ สลัดผักทูน่า
อืม อืม
หมักนุ่มเนื้อนุ่ม ไม่รู้หมักจากท่าไหนนุ่ม เป็นเนื้อวัว ไม่แน่ใจเป็นเนื้อบ้านเราหรือว่าเนื้อนำเข้านะ
เนื้อบ้านเราอะถ้าเป็นเนื้อนำเข้าจะขายราคานี้ไม่ได้นะคะ
อ๋อ
เพราะต้นทุนเขามาแพงแล้วอะ เนื้อบ้านเราก็กิโลละ200ถ้าเป็นเนื้อนำเข้ากิโลเป็นพันค่ะ
กินสลัดนี่ต้องกินคำใหญ่ๆนะอย่าต่อว่ากันนะครับคุณผู้ชม
อืม
ม้วนเอาในปากแล้วกัน
อร่อย
สลัดเนี่ยจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่น้ำสลัด อย่างเช่น น้ำสลัดมีหลายประเภทมากนะครับ แต่คนไทยชอบทานแบบแนวซีซั่นสลัดซีซั่นสลัด
อืม
ซีซ่าสลัด แต่ถ้าเป็น ต่างประเทศนะสลัดเขาโอ้โหหลากหลายมาก สีสันต่างๆ สีนึงก็รสชาติหนึ่งสีนึงก็รสชาติหนึ่ง แต่ที่ร้านนี้เขาใช้แบบนี้มันออกหวานๆหน่อยนึงนะบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับ
อืม หมูเขาหมักดี หมักนิ่มดีจริงเลย
ก็รู้สึกว่าถ้าเป็นแนวสเต็กแนวอะไรพวกนี้มีร้านเดียวที่บางสะพานน้อย ร้านอื่นยังไม่เคยเจอนะครับ มีร้านนี้ร้านเดียวเลยครับเปิดมา2 ปีแล้วหลบมุมอยู่ เพิ่งมาค้นพบวันนี้ครับ จริงๆก็อยู่ติดถนนนะ ติดถนน
เราไม่ได้สังเกตเลยค่ะผ่านไปผ่านมาก็เลยไม่เห็น
เราไม่สังเกต
แต่น้ำสลัดเราหวานนิดนึง
ก็แก้ขัดได้ ก็แบบ เวลาหิวๆนะสั่งไปเลย2 จานร้านนี้ ไม่แพง
ค่ะเหรอจ้า จ้า สั่งแค่นี้นะ
ดูจานนี้ครับของคุณจันทิมานะ ดู นี่ของคุณโจครับ กินตั้งนานนี่ไม่หมดเลย <laughs> ก็โอเคครับก็แค่นี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยว คุณผู้ชมจะ หิวตามคุณนิจอนะครับก็ ยังไงถ้ามาที่บางสะพานน้อยมาทานร้านนี้ไม่ได้ก็หาทานจากบ้านก็ได้นะครับ จากบ้านของคุณผู้ชมเองนะฮะ นานๆกินทีอร่อยครับสเต็กเนื้อ สลัดผักครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับคุณนิจอทาวเวอร์ Channel ครับอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
ตั้งแต่ผู้ปกครองต่างๆก็จะหาเรื่องขึ้นถูกไหมคะแล้วก็
ไม่ปิดที่อะไร
รอสปาเกตตี้
น้ำน้ำบอกว่าไปขี้ เริ่มวันด้วยนะ
ก็อยากจะให้ไปได้สำรวจได้ค่ะว่ามีแหล่งน้ำไหนที่น่าจะอนุรักษ์ของสัตว์ชนิดใดได้บ้างค่ะ
มาแล้วค่ะสปาเกตตี้ขี้เมาของจันทิมามาแล้วนะคะ พี่ติ๋วมาแล้วค่ะโอ้โหท่าทางจะอร่อยนะคะ ดูหน้าตาก่อนนะคะโอ้สวยอะค่ะสปาเกตตี้ขี้เมานะคะ <coughs> ถ้าเพื่อนๆสนใจมา ทานอาหารที่ร้าน สเต็กน้ำเหนือนะคะก็มาได้เลยค่ะที่อำเภอบางสะพานน้อยอะค่ะอยู่ เลยจาก ตัวอำเภอ มานิดนึงอะค่ะ นะคะราคาไม่แพงมาก ลองมาชิมดูนะคะ แต่อาหารอร่อยค่ะราคาก็ นิดหน่อยนิดๆไม่แพงอย่างที่คิดไม่เหมือนร้านสเต็กทั่วๆไปค่ะโอเคอย่าลืมกดติดตามชมนะคะค่ะ